โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะครับผมใช่ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map ESCAPE มิสเตอร์ Stinky D Detention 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 นะครับผม อ่า ใช่แล้วนะจ๊ะ เฮ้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 ยซึ่งที่นี่น่าจะเป็นโรงเรียนนะทุกคน หลังจากที่ผมสำรวจดูสักพักก่อนที่จะเริ่มเปิดคลิปนะฮะ เราอยู่ในโรงเรียนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีโต๊ะเรียนแล้วก็มี เอ่อกระดานด้วยนะครับ homework <laughs> เออมีผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีรูปเนี่ย อ่ะล่ะกดปุ่มเพื่ออะไรเอ่ย fire alarm อ๋อกดปุ่มเพื่อให้ ให้ไอ้นี่ใช่ไหมให้แบบสัญญาณแจ้งเตือน แจ้งเตือน แจ้งเตือนไฟไหม้นะครับ ประตูจะได้เปิดใช่ไหมโอ้นี่ Mister Stinky หรือเปล่า เฮ้ยใช่ไหมใช่ Mister Stinky ไหมนะฮะ น่าจะใช่ <laughs> เขาวิ่งตามมาแล้วโอ้ เขาสลบทุกคน จู่ๆหลังจากวิ่งตามมาสักพักเขาก็สลบไปนะฮะอ่า สลบหรือนอนหลับน่ะ เอ๋ ไม่แน่ใจนะฮะ แต่เราไปกันดีกว่า ออกจากที่นี่นะครับผมอู้ตรงนี้มีเข็มนะฮะ กระโดดหลบเข็ม โอ้โอ favorite ไม่เอา ชึบอุ้ย Mister Stinky กลับมาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นายเพิ่งหลับไปไม่ใช่เหรอทำไมนายมาโผล่ตรงนี้แถมยังตัวใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะ ตัวใหญ่กว่าเดิมมาก สวัสดีเบคอนขออนุญาตแซงนะฮะ เออเหมือนจะต้องกดปุ่มทุกคนดูจากทรง ใช่ไหมเพราะว่าผมเห็นสาย เห็นสายระยงระยางใช่นะฮะ ต้องกดสองปุ่มสินะ โอเคมีอีกปุ่มหนึ่งเพราะผมเห็นอีกสายหนึ่งทางขวามือตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีปุ่มจริงๆด้วย โอเค กดปุ่มเรียบร้อยประตูเปิดแล้วนะครับเนี่ย ไปกันเลย วิ่ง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  วิ่งไปด้วยความมั่นใจ นะฮะ มั่นใจมั่นใจ โอ้มีพัดลมอันใหญ่เลยแฮะ โอ้เลเซอร์ โอ้โรงเรียนนี้ทำไมระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาจังเลย อย่างกับกำลังปล้นธนาคารอยู่ทุกคน แต่จริงๆไม่ใช่เราแค่หนีออกจากโรงเรียนเท่านั้นอู้ตรงนี้ ว้า เกือบโดนนะครับ เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะโดนซะแล้ว หูยน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคน มีหนังสือปีศาจ นะฮะ แล้วก็มีการขายเฮลิคอปเตอร์เลยเมื่อกี้ยังไม่ได้เดินเข้าไปข้างในเลยก็ขายกันซะแล้วนะฮะ หนังสือปีศาจทุกคน ตรงนี้เขาบอกให้ไปทางขวา ตรงนั้นไปไม่ได้เหรอ เออ secret ไปทางนี้ใช่ไหม ทางนั้นเหมือนก็จะไปได้นะแต่ว่าไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่ามันใกล้กว่านะฮะ <laughs> เห็นเขาบอกมาว่าเป็น secret ไปทางนี้ดีกว่านะฮะ เออผมลืมอีกแล้วทุกคน ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมทางมันดูไม่ค่อยประติดประต่อกันลืมไอ้นี่ ลืมเพิ่มคุณภาพนะครับไปเล่นเกมฟิตมาเนาะ กดเลยคืออะไรโอ้ย boss fight boss fight แบบ secret นะฮะ Mister Stinky สวัสดี ทำไมเขามาเป็น look ของแมงมุมอย่างนั้นนะนะครับมีขาเหมือนแมงมุมเลยแต่ว่ามีแค่สองขาทุกคน อู้อะไรอะไร เขาโยนอะไรใส่ผมเมื่อกี้ ดูเหมือนน่าจะเป็นหมวกนะใช่ไหมใช้หมวกโจมตีเหรอ แต่เขาตีผมไม่ได้เลยทุกคนเขาแต่เดินไปเดินมานี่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 อ่ะอุ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ ขี้โกง โอ้โหเราต้องกลับไปทุกคนกลับไปแก้แค้น นะฮะ ไม่ใช่ทางหลักแต่ว่าผมแค้น เราต้องห้ามเลยนะครับห้ามให้มันตีโดนเลยเมื่อกี้นี้ผมที่ผมโดนมันตีคือผมใจอ่อนไงผมเห็น Mister Stinky ตีผมไม่ได้โอนสักทีผมก็เลยแบบอาใจอ่อนให้เขาตีสักทีหนึ่งนะฮะ จะดูว่าจะแรงแค่ไหนแต่สุดท้ายเขาตีผมตายเลยทุกคน เออนะฮะแย่มาก จริง นี่แน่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 ฉันจะไม่ยอมโดนหมวกแกอีกแล้วไอ้เจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้าสติงกี้ ไอ้เจ้าบ้า Mister Stinky แกจะต้องตาย ด้วยน้ำมือของฉัน แกจะต้องตายอุ้ยติดเมื่อกี้นะฮะ จงตายซะ จงตายนั่นแหละ ลงไปคุยกับลากมะม่วงแล้วได้อะไรไหมอ่ะ เอ๋ไม่มีทางเปิดไม่ได้อะไรเลยอย่างนั้นหรอ โอ้โหแสดงว่าที่นี่มันเป็นแค่ ทางแวะระหว่างทางแล้วแวะทำไมผมก็ไม่แน่ใจนะครับแวะมาตีบอสเหรอแล้วทำแล้วถ้าเราอะ โดนสมุดฆ่า เธอเอ๋ยไม่ตั้งใจแล้วถ้าเกิดว่าเราตีบอสแล้ว เรา ถือว่าชนะเลยไหมเพราะว่าบอสมันตายไปแล้วมิสเตอร์สติงกี้ตายไปแล้วนะฮะ เออแต่ตอนนั้นมีอีกคนนะครับ ใครก็ไม่รู้มิสซิสเหรอเพราะว่ามิสเตอร์ ตายไปแล้วนะฮะมิสซิสสติงกี้ <laughs> boss fight อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งจะสู้กับสามีคุณมาคุณผู้หญิง ผมต้องมาสู้กับคุณอีกคนนึงอย่างนั้นเหรอ บอกเลยว่าสบายสบายเพราะว่าสามีคุณก็ยังโดนผมปราบมาแล้วนับภาษาอะไรกับคุณ คุณน่ะ ทำลายผมไม่ได้หรอก <laughs> ตายไวเกินนะครับ เฮ้ยง่ายเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย เปิดประตูโอเค ไปกันต่อเลยนะฮะ อุ้ยตรงนี้มันไกลจังอ๋อ เราต้องวางแท่งเหล็กแท่งเหล็กทุกคนไม่ใช่แท่งเหล็ก ไม่ใช่แท่เหล็กแต่เป็นแท่งเหล็กอ่า ลิ้นผมไม่ดีผมขอโทษ ฮึบ เอ่ออึ๊บโอเค อุ้ย เกือบตกแท่งเหล็กผมเกือบตกเมื่อตะกี้นะฮะอืม ดีที่ยังไม่ตก โอ้ยส่วนผมก็กระเด็นกระดอน เอาไปด้วยเอาไปด้วยได้ใช่ไหม เหมือนจะได้ทุกคนวางก่อนแล้วก็กดปุ่ม อ๋อคงลงข้างล่างเหรอนึกว่าขึ้นข้างบนนะครับโอ้โหแท่งเหล็กเลยไม่ได้มากับเราเลยทุกคน แย่แย่แย่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้ น้ำเขียวเต็มไปหมดเลยน้ำเขียวแฟนต้าน้ำมะเดือกนะฮะ น้ำสลามอืม น้ำสารพิษน้ำอะไรก็แล้วแต่แต่มันเขียวอี แล้วก็ห้ามโดนแน่ๆเพราะว่ามีโครงกระดูกลอยอยู่ในน้ำนะฮะ <laughs> บ่งบอกว่าน้ำนี้อันตรายใช่ไหม เจ้าโครงกระดูก เฮ้ยโครงกระดูกใครก็ไม่รู้นะครับผม นอนตายขึ้นอืดอยู่เอ้ยไม่ใช่ขึ้นอืดสิต้องบอกว่านอนตายเหลือแต่กระดูกเพราะว่าถ้าขึ้นอืดต้องพองตัวนะครับ แล้วก็แบบต้องมีเนื้อหนังเออแต่นี่คือเป็นกระดูกนะครับ ใช่ระวังลูกตุ้ม ระวังลูกตุ้มโอเคไปทางนี้เนาะ ฮึบ ดินสอ ทำไมดินสอแท่งใหญ่จังเลยอ่ะ ฮึบดินสอแท่งใหญ่มากทุกคน ปีนบันไดขึ้นไป ชึบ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  เอ๋ อุ้ย Mister Stick Stinky ไม่ใช่ Sticky Stinky Mister Stinky ยังไม่ตายเหรอนั่นนะครับ หรือว่าเป็นแค่รูปปั้น เฮ้ยผมฆ่าคุณไปแล้วนะ ฮึบ ฆ่าคุณไปแล้วตรงทาง secret น่ะ คุณห้ามออกมาอีกนะ ฮึบ อู้เมื่อกี้เกือบกระโดดไม่ถึงทุกคน ฮึบโอเคฮึบ ฮึบทางไกลมาก แต่เราก็ยังกระโดดถึงอยู่นะครับวันนั้นอะไรถ้วยเหรอ ถ้วยรางวัลทุกคนถ้วยรางวัล เฮ้ยขอเลยแล้วกันนะครับถ้วยรางวัลใครก็ไม่รู้ทำตกนี่แน่ฮะ boss fight อีกแล้ว Mister Stinky ผมฆ่าคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ เว้ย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 เขายิงปืนใหญ่ปืนใหญ่พลังสีสีแดงนะครับผมฆ่าคุณไปแล้วนะ คุณ คุณขี้โกงหรือว่าเขาโดนชุบชีวิตขึ้นมาเพราะว่าเหมือนเขาจะเป็น robot นะครับเขาอาจจะโดนชุบชีวิตขึ้นมาแบบว่า เอามาแต่สามัญสำนึกจิตวิญญาณแล้วก็เอามาใส่ในหุ่นยนต์หรือเปล่า ใช่ไหมเพราะว่าตัวเขาเหมือนหุ่นยนต์เลยแต่ว่า ก็เท่านั้นเพราะว่าเราฆ่าเขาอีกรอบหนึ่ง อุ้ยประตูเปิด โอเค ไม่ว่าคุณจะฟื้นคืนชีพอีกกี่ครั้ง ผมก็จะ kill คุณอย่างเดียว kill them all ตลอดไปนะจ๊ะคุณ Mister Stinky เพราะว่าคุณเหม็นมากฮึบโอเค คือรถ go คือรถไปไหนอ่ะ อุ้ยตรงนั้นมีตัวผมอีกคนนึงนะฮะ ที่ตัวใหญ่มาก อุ้ยอุ้ยเกือบตกรถไม่น่ากระโดดนะฮะ ตัวใหญ่มาก นั่นเป็นหลักฐานว่าผมชนะแล้วใช่ไหมนะนั่นคือจุดจุดที่บอกว่าเราชนะแล้วใช่หรือเปล่า ผมว่าใช่ <laughs> ทำไมไวจังเลยอ่ะ เออฉันยังไม่อยากจบเลยอ่ะ ช่วยชุบชีวิต Mister Stinky มาอีกสักสี่ห้ารอบให้ฉันฆ่าได้ไหมอ่ะ เฮ้ย Mister Stinky อันนี้รูปปั้นใช่ไหม เพราะว่าไม่มีหลอดเลือดนะครับ ไม่ใช่ตัวจริง อืม ใช่ โอ้เซ็งเลยจบไวเกินแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวขอดูรูปร่างสรีระ Mister Stinky โดยละเอียดก่อน อืมเขาน่าจะเป็นอาจารย์จริงๆนั่นแหละทุกคน เพราะเขาถือไม้บรรทัดแล้วก็มีแว่นตาด้วย แต่ว่าตาเขามีดวงเดียวทุกคน มีตาดวงเดียวแต่ใส่แว่นตาที่มีสองรูลูกตา <laughs> แสดงว่าคุณไม่ได้สายตาสั้นแน่ๆ คุณ Mister Stinky แต่คุณแค่ใส่แว่นตาเอาเท่ เพราะว่าเนื่องจากว่าแม้แต่กระทั่งแว่นตามันยังไม่แบบไม่ครอบลูกตาเลยแบบมันอยู่ข้างล่างนะครับ เหมือนใส่เอาเท่เฉยๆให้ให้ให้รู้ว่ามีความรู้นะฮะ <laughs>